คนนะครับน้อง ก็ปลอดภัยดีครับ ก็ บ่เจ็บอย่างไรแต่มันบ่เจ็บดอกตอนนี้มันจิ บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง ต่อไปรถไถสีแดงพี่น้อง ลองมั้ง
อย่ากระตุกแห้งมันค่อยๆ อย่าให้มันพุ่ง ล้อมันยื่นมาเสมอ ล้อมันเอียง
รถมันมีรถขีบเลยบ่ใช่ไหม มัน นี่กล่อง สีเท่าใดกันแน่เชียว ลองเบิ่งนะเดี๋ยวรับผิดชอบเอง มันหนักน้ำมันหนักน้ำฟังนั่นแหล้ว มันดูดน้ำขี้ต้มโดด ฟังนั่นขี้ต้มโดด ไอ้ ข่าวเวทีเฮาเป็นตะอยู่บ่ บ่ อ๋อ นะครับได้ยินข่าวเนาะ กล่องมาอยู่สองคนก็เลยเป่ากันนะครับเป็นห่วง นี่ผู้ขับอันนั้นเมื่อเช้าดีเราว่าเป็นหยัง มีสติครับ ช่วงนี้พักผ่อนน้อยกับ ชีวะจังไดเนาะมันบ่อยากให้เกิดก็เกิดแล้ว มันปิดเครื่องซะล่ะ มันเพิ่นนอนบ่ บนรถเอารถตู้มา
อยู่ไกลบ่ครับ
ที่ไอ้นะไอ้ไป ตัดไปชน
นี่ครับ
เนี่ย
มีบ่ครับมีเบอร์
ตอนนี้กำลังประสาน รถยกนะครับ
แสดงว่าบ่แห้งแล้วค่อยว่า
รับภาระเยอะ
เป็นบ่จะมาแห้งบ่น้อย
พาคมคว้างครับ
คันแห้ง
บ่ครับบ่แห้งผมถอนคัน
คนบ่เป็นหยัง
เออ
เร่งออกแล้วเพราะว่า
ไอสังเกตอยู่ว่าแสดงว่าตัวขับไหลไปมาเรื่อย
แม่นครับคือผมว่าผมสิแอบผมมัน
นี่นะครับผมคนครับ
ผมตีไฟเลี้ยวผมสิจอดนอนข้างทางหรอไหมครับ
ๆอ่า
แล้วบัดนี้มันวูบไปหน่อยนึงผมก็เลยฟื้นสติขึ้นมามันไปลงไปฟังคนแล้วผมก็เลยหักพวงมาลัยกลับคืนเลยครับ
อืม เออเข้าใจ เมื่อยมันหลาเฮามาจากงาน
ซึ่งมันบวบลงแล้วมันซิดเข่าซ้ายแล้วมันบ่
แม่นครับแม่น
มันซิดเข่าทางซ้าย
หอดให้หน้าบ่พอแล้วคนแล้วนะ
<coughs> ก็ยังดีนะครับผมคนยังบ่ทันบ่ได้เป็นหยังหลาย ถลอกนิดหน่อยครับพี่น้อง สบายใจ
เมื่อยใจก็บ่ขับ
แม่นครับผมหลับในครับ กำลังจะถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับอาจารย์ต้อมเพิ่นได้ มีขาถลอก เป็นแผลนิดหน่อย แต่ว่าเพิ่นก็ ปวดเนื้อปวดตัวก็เลยได้พามาโรงพยาบาลครับพี่น้อง
เจ้าเดียวกระจกลงมาว่าลาดครับ
จากอำนาจ
แตก
มาราศีสไลด์80โลครับก็เลยได้พากัน
ไม่
แล่น
แต่ว่าฟังผมนอนเนี่ย
มานะครับ เพราะว่า
ผมนอนบนกระจกแบบนี้เอาหมอนไว้แบบนี้ไหม แต่ว่า
ผู้จัดการเพิ่นก็บ่ได้นิ่งนอนใจนะครับเพราะว่าทีมงานโตเกียวมิวสิคทุกคนเพิ่นต้องดูแลทุกชีวิตครับ
ฟังน้องนอนดีที่ว่าเอากระจกลง ก็เลยได้ว่าไต่ขึ้นเร็ว ฟังนี้บ่ได้เอากระจกลงแต่ฟังนั้นเอาลงแต่ว่ากระจกบ่แตกเลยนะ
ก็ว่าอยู่กับเป็นห่วงทุกคนครับผมก็เลย
บ่แน่ใจ บ่แตกกับบ่เป็นหยัง
ติดตามมานำ
พอแต่มันตึมครับ ถามเอิ้นหาน้องมัน
ฉันต้องปวดมองในบ่
แน่นเลย
แน่นหน้าอกเนาะ
แน่น แล้วก็ขาปวด แต่บ่หักดอกแต่ปวด
อาจารย์มือมิกนะครับ
ซื้อเนื้อไว้หน้ารถผมเล่น มาสิรถกันกิน จอด
เอา
ถ้าจอดซื้อเนี่ยเขาเดี๋ยวมาไหมเนาะ
แม่นเลย
หลังจากเขาจอดซื้อเนื้อเขาเดี๋ยว ซื้อเนื้อมา500ก็จะไปกินน้ำกัน
พาคุ้มครองครับผมพาคุ้มครองครับผมครับ นอนเอาแรงครับ ก็ จะถึงโรงพยาบาลครับผม เอาซ้ำนี่แหละครับ พี่น้อง